ชัด ชาวกัมพูชาเตรียมอาวุธสู้ทหารไทย ยี่สิบ กรัม ยอยักษ์ หกสิบแปด ข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนแรงที่สุดที่ผู้คนทั้งสองประเทศจับตามอง เนื่องจากมีรายงานข่าวออกมาว่า กลุ่มชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนได้เริ่มมีการเคลื่อนไหวในลักษณะเตรียมอาวุธและรวมตัวกัน เพื่อรับมือกับความเคลื่อนไหวของทหารไทยที่มีการเสริมกำลังในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ ข่าวนี้ถูกเผยแพร่โดยสำนักข่าวไทยรัฐในช่วงข่าวเที่ยงวันเสาร์อาทิตย์ และสร้างแรงสะเทือนต่อความรู้สึกของผู้คนทั้งในประเทศไทยและกัมพูชาอย่างกว้างขวาง เพราะเมื่อใดก็ตามที่คำว่า เตรียมอาวุธ ปรากฏขึ้นในข่าวที่เกี่ยวข้องกับชายแดน สัญญาณของความขัดแย้งและการเผชิญหน้าก็มักจะถูกตีความไปในทิศทางที่น่ากังวล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดครั้งนี้เกิดจากข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกินใกล้กับแนวเขตแดนไทยกัมพูชา ซึ่งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเกษตรกรทั้งสองฝั่งต่างอ้างสิทธิ์ในการใช้พื้นที่บางส่วนเพื่อเพาะปลูกพืชผล และเมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเข้าไปทำการจัดระเบียบพื้นที่ ได้เกิดการไม่พอใจจากชาวกัมพูชาที่มองว่าถูกแทรกแซงสิทธิ์ของตนเองการประท้วงเล็กๆเริ่มก่อตัวขึ้นแต่สิ่งที่สร้างความประหลาดใจคือการที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่และพบว่ามีการพูดถึงการสะสมอาวุธในหมู่ชาวบ้านกัมพูชาอย่างเปิดเผย และบางคนถึงขั้นกล่าวอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่เกรงกลัวที่จะต่อสู้กับทหารไทยหากถูกกดดันมากเกินไป ภาพที่ปรากฏในรายงานข่าวแสดงให้เห็นกลุ่มชาวบ้านบางส่วนที่มีเครื่องมือคล้ายอาวุธเช่นมีดพระปืนล่าสัตว์รวมถึงอุปกรณ์ที่สามารถใช้เป็นอาวุธได้ ขณะที่ในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาเอง ก็เริ่มมีการเผยแพร่ข้อความเชิงปลุกระดม ว่าควรปกป้องแผ่นดินของตน และไม่ยอมให้ทหารต่างชาติรุกล้ำ ข้อความเหล่านี้เมื่อถูกเผยแพร่ในวงกว้างก็ยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงและบรรยากาศตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนมากขึ้นไปอีก ทางฝั่งไทยเองก็มิได้อยู่เฉยทันทีที่มีข่าวดังกล่าวออกมากองทัพภาคที่สองซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้มีการประชุมด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์และเสริมกำลังทหารในพื้นที่เปราะบาง พร้อมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังสูงสุด หลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่จำเป็น แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือหากสถานการณ์บานปลายนายทหารระดับสูงหลายคนย้ำว่าเราจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มแต่เราพร้อมป้องกันอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มที่ สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อผู้สื่อข่าวไทยรัฐได้สอบถามชาวบ้านฝั่งไทยที่อาศัยอยู่ใกล้แนวชายแดน หลายคนยอมรับว่าพวกเขาเองก็เริ่มหวาดกลัวต่อสถานการณ์ เพราะได้ยินข่าวลือเรื่องการรวมกลุ่มและการซ่องสุมอาวุธของชาวกัมพูชา บางครอบครัวถึงขั้นพิจารณาอพยพไปอยู่กับญาติในพื้นที่ห่างไกลเพื่อความปลอดภัย แม้ว่าจะยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นจริง แต่บรรยากาศที่ถูกถ่ายทอดออกมาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่มั่นคง เมื่อย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ไทยและกัมพูชาเคยมีความขัดแย้งด้านพรมแดนมาแล้วหลายครั้ง โดยเฉพาะกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับโลกในช่วงปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การปะทะกันระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายเคยเกิดขึ้นจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง แม้เวลาจะผ่านมานานแต่ความทรงจำเหล่านั้นยังคงอยู่ในใจของผู้คน และเมื่อมีข่าวเกี่ยวกับการเตรียมอาวุธหรือความเคลื่อนไหวของชาวบ้านชายแดน ก็มักจะไปปลุกความรู้สึกที่เคยหวาดหวั่นให้กลับมาอีกครั้ง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายรายมองว่า การที่ชาวบ้านกัมพูชาเริ่มมีการแสดงออกในเชิงแข็งกร้าวเช่นนี้ อาจเป็นผลพวงจากการเมืองภายในประเทศกัมพูชาเอง ที่บางกลุ่มต้องการสร้างวาระเพื่อดึงความสนใจจากประชาชน หรือแม้แต่เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเจรจากับฝ่ายไทยในอนาคต การสร้างภาพว่าประชาชนพร้อมลุกขึ้นต่อสู้ มักเป็นกลยุทธ์ที่ถูกใช้ในหลายประเทศทั่วโลกเพื่อกดดันคู่เจรจา อย่างไรก็ตามหากสถานการณ์นี้ไม่ได้รับการคลี่คลายอย่างทันท่วงที ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะลุกลามไปสู่ความรุนแรงจริง ในขณะเดียวกันฝ่ายไทยเองก็ไม่อาจนิ่งนอนใจการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะกัมพูชาและไทยมีการติดต่อค้าขายและการท่องเที่ยวร่วมกันเป็นจำนวนมาก เศรษฐกิจชายแดนทั้งสองฝั่งพึ่งพาซึ่งกันแอละกันอย่างใกล้ชิด หากเกิดการปะทะจริงผลกระทบย่อมไม่ได้เกิดแค่ในเชิงความมั่นคง แต่จะกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนับหมื่นนับแสนในพื้นที่โดยตรง ภาพที่ผู้สื่อข่าวรายงานยังสะท้อนให้เห็นถึงความสับสนของประชาชนทั่วไป หลายคนในกัมพูชาบอกว่าพวกเขาไม่อยากมีเรื่องกับทหารไทย แต่เมื่อกระแสข่าวลือและการปลุกระดมเกิดขึ้น ก็ทำให้ต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าอ่อนแอ บางคนอธิบายว่าการที่พวกเขามีอาวุธพื้นบ้านเช่นมีดพระหรือปืนแก๊ปนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องการก่อสงคราม แต่เป็นเพียงการแสดงพลังให้เห็นว่าหากถูกคุกคามพวกเขาก็พร้อมจะปกป้องตนเอง กระนั้นก็ตามการแสดงพลังในลักษณะนี้ก็อาจถูกตีความผิดได้ง่าย และยิ่งสื่อมวลชนรายงานข่าวออกไปโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรง ความรู้สึกหวาดกลัวและไม่ไว้วางใจก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้สะท้อนถึงความสำคัญขององค์การรายงานข่าวอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะในพื้นที่อ่อนไหวที่เกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เสียงจากนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในประเทศไทยยังชี้ว่า ทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้คือการใช้ช่องทางการทูตและการเจรจาในหลายระดับ ตั้งแต่ระดับผู้นำประเทศไปจนถึงระดับท้องถิ่น เช่นการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตามแนวชายแดนได้พูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัด ฝั่งกัมพูชาเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันและลดการปลุกกระแสที่เกินความจริง นอกจากนี้การจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างชาวบ้านสองฝั่งชายแดนก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยคลายความหวาดระแวงลงได้ อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงข่าวในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่เด่นชัดที่สุดคือความกังวลใจของผู้คนในพื้นที่ เพราะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชา ทุกคนต่างก็ไม่อยากให้สถานการณ์บานปลาย แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าต้องปกป้องฝ่ายของตนเองความรู้สึกสองด้านที่ปะทะกันนี้เองที่ทำให้บรรยากาศชายแดนยิ่งเต็มไปด้วยความกดดัน สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือท่าทีของรัฐบาลทั้งสองประเทศว่าจะจัดการกับกระแสข่าวและการเคลื่อนไหวของชาวบ้านอย่างไร หากสามารถควบคุมสถานการณ์และสื่อสารกับประชาชนอย่างชัดเจน ก็อาจทำให้ความตึงเครียดคลี่คลายลง แต่หากปล่อยให้ข่าวลือแพร่กระจายโดยไม่มีการยืนยันหรือแก้ไข ความเสี่ยงต่อการปะทะก็จะยิ่งสูงขึ้น ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เพียงแค่ข่าวชายแดนทั่วไป แต่เป็นภาพสะท้อนของความเปราะบางในความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา ที่ต้องอาศัยทั้งความรอบคอบความอดทนและการประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย